อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล คอยได้ร่วมมา รักมาเป็นไทยนิรันดร์สงบ แต่ รบปฏิหารเอกราช กับ ไทยคนดี สบายเมืองสุขความ ความ นโลปฏิสมัยทวิ ไทยชโย
อ๋อ
มาตรการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ผู้ปกครองยืน รอบนะคะ ส่งมาส่งลูกหลาน
พระสงฆ์
รอบบริเวณเลยค่ะ
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
อืม ผู้ปกครอง เป็นห่วงลูกหลานค่ะ
ปฏิบัติดีแล้ว สร้างธรรมมา
อารี ซึ่งย้ายมาจากเขต 4นะครับน้ำพองใช่ไหมขอเชิญ พบปะแนะนำตัวกับนักเรียนครูแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการ คณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะแล้วก็ขอสวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะคุณครูชื่อคุณครูเพ็ญนภาวงศ์ชารีนะคะ ก็รู้สึก ดีใจนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาแห่งนี้นะคะ ค่ะก่อนหน้าที่คุณครูจะย้ายมาที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะคุณครูเคยเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านสำโรงนะคะอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ค่ะคุณครูนะคะก็รู้สึกนะคะ รู้สึก ดีใจนะคะที่ได้ย้ายมาเป็นคุณครูที่โรงเรียนบ้านไผ่ของเรานะคะบ้านไผ่ประถมศึกษาของเรานะคะ ก็คุณครูก็ ตั้งใจเอาไว้ว่านะคะก็จะ นำความรู้ความสามารถนะคะมาพัฒนานักเรียนนะคะลูกๆนักเรียนที่นี่อย่างเต็มความสามารถของครูที่นี่อยู่นะคะ ค่ะแล้วก็ สุดท้ายนะคะก็ เดี๋ยวนะคะค่ะคุณครู นั่งทำงานนะคะอยู่ที่ ห้องสายชั้นป.6 นะคะแล้วก็ เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 นะคะเดี๋ยวเด็กๆเราก็จะไปพบปะกันในชั้นเรียนแล้วกันเนาะค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็คุณครูก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะคุณครูทุกท่านนะคะแล้วก็ ขอบใจนักเรียนลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะที่ ต้อนรับคุณครูเป็นอย่างดียิ่งค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
มอนนะครับคุณครูภาษาอังกฤษ ซึ่งก็ อันนี้ก็มาแทนคุณครูที่ เข้าใจว่า ครูนารพีของเรานะครับซึ่ง ได้ย้ายนะครับไปเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียน ประชาพัฒนาบ้านแฮด จะเป็นต้องหาบุคลากรมาทดแทน ในการเปิดภาคเรียนใหม่ ขอเชิญคุณครู พิทยานะครับเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะคุณครูชื่อกิติยารักเรมอนนะคะชื่อเล่นชื่อคุณครูแครอทสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .4 แล้วก็สังคมศึกษานะคะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เวลาอยู่สั้นเดียวกันบ่
ครับอันนี้เป็นคุณครูภาษาอังกฤษนะครับ
อยู่สั้นใด อยู่ยังมหันปีมหันอยู่สั้นใด
ภาระการสอนก็คงจะอยู่ ในหลายๆวิชาแต่
เอา
หลักๆก็คือภาษาอังกฤษ
ตายเลย
ต่อไปเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์จาก
ปีมหันอยู่สั้นใด
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
3/1
มหาสารคามนะครับ
บัดนี้ 3/2สิบัดนี้
ซึ่งเป็นคุณครูภาษาจีน ก็จะมาช่วยคุณครูประจำชั้นครูเติ้ลเรา
อยู่ห้องเดิมห้องเดิมอยู่ไสล่ะครับห้อง 3/1 ครับ
ในการจัดการเรียนการสอนนะครับภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นครับ อันนี้เป็นภาษาจีนนะครับทางเดียวครับขอเชิญคุณครูอลิสาสุดเหลือนะครับนักศึกษาภาษาจีนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
尊敬的主任、副主任、各位老师、各位同学，大家好，我叫พลิสาสุดเหลือ我的小名叫ปิง我来自มหาสารคาม皇家大学汉语教育专业เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ老师ชื่อนางสาวลิสาสุดเหลือชื่อเล่นชื่อพิมพ์นะคะ เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคณะครุศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาจีนค่ะ จะมาสอนรายวิชาภาษาจีนเพิ่มเติมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 5 ค่ะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับ อีกท่านหนึ่งเป็นครูปฐมวัยนะครับ ช่วงนี้กำลังดูแลเด็กนักเรียนคงไม่ได้มา2 คน 3 คนนะครับที่อยู่อนุบาล นะครับเดี๋ยววันหลังค่อยแนะนำตัว นะครับวันนี้ เปิดเรียนวันแรกนะครับก็คงจะสดชื่น แจ่มใสทุกๆคนนะครับมานั่ง รับ วิตามินดีด้วยกันนะครับแต่เช้าๆเชื่อว่าต่อไปก็คงจะใช้บริเวณนี้แหละเพราะว่าเป็น หลักสากลนะครับนักเรียนต้องเข้าโรงเรียนเข้าแถวหน้าเสาธง เราจะไม่มีหลบๆซ่อนๆไปอยู่ตามซอก ตามซอกตามมุมแล้วนะครับมีที่สถานที่เราใช้ให้เป็นประโยชน์เราก็จะกระชับเวลา ถ้าวันไหนมีกิจกรรมเราก็จะกระชับขึ้นมาให้ก่อนหน้านี้ นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรก แล้วก็ยืนยันว่าอยากจะเข้าแถวบริเวณนี้ทุกๆวัน นอกจากฝนตกหรือมีเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคในการเข้าแถวนะครับนั้นเราก็ มีเวลาที่เข้าแถวชัดเจนเดี๋ยวครูจะแจ้ง ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะเข้าอะไรยังไงให้นักเรียนจำ แถวเองให้ดีนะครับ พรุ่งนี้วันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็เข้าเหมือนเดิม นะครับจะไม่เข้าตามตึกตามซอกตามมุมต่างๆมาเข้าแถวทางนี้ เพราะเวลามีกิจกรรมเราจะได้แนะนำตัวจะได้รู้จักกันทั้งหมด ข่าวสารต่างๆประชาสัมพันธ์ต่างๆคุณครูทุกชั้นทุกคนทุกห้องก็เข้ามาที่นี่เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ มาดูแลเด็กช่วยกันนะครับ
2567 รองมีเรื่องแจ้งพวกเรา ให้ทราบอยู่2เรื่องนะครับที่จะดำเนินการในระยะเวลาอันใกล้นี้เรื่องที่1นะครับ ในวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับฟังดีๆนะครับวันที่ 20 พฤษภาคมจะเป็นการสอบเลือกห้องนะครับสอบเรียงลำดับห้องนะครับโดยจะสอบตั้งแต่นักเรียนชั้นป .3 ถึงป .6 นะครับ 3 ถึง 6 จะสอบเลือกห้องเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับท่านผู้ปกครองเรียนท่านผู้ปกครองให้รับทราบว่า รายชื่อแต่ละห้องอาจจะยังไม่นิ่งนะครับแล้วก็ท่านจะทราบว่านักเรียนชั้นป .3 ถึงป .6 เนี่ยอยู่ห้องไหนชัดเจนในวันประกาศผลสอบคือวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับแล้วก็วันที่ 23 พฤษภาคมนักเรียนชั้นป .3 ถึงป .6 นะครับก็จะอยู่ห้องใหม่แล้วก็จะอยู่ห้องนั้นตลอดปีการศึกษานะครับในปีนี้เราได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองค่อนข้างมากนะครับมีนักเรียนใหม่เข้ามาหลายคนนะครับ ประถมศึกษาตอนนี้มีประมาณ800กว่าคนอนุบาล178คนนะครับรวมแล้วปีการศึกษานี้เราคงจะมีนักเรียนอยู่ที่ประมาณ 1,050 คนโดยประมาณนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับต้องขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ปกครองเราหน่อยครับ ครับขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ความไว้วางใจและมาส่งบุตรหลานในวันนี้นะครับแจ้งให้ท่านได้รับทราบเรื่องของห้องเรียนของนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับที่อยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบก็คือเรื่องของการสัญจรนะครับที่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ท่านใดที่นำรถมาสามารถเข้ามาจอดได้ที่สนามกีฬานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะให้ความร่วมมือกับพวกเราไปตลอดปีการศึกษานะครับคือให้ท่านจอดรถทุกชนิดที่บริเวณลานอเนกประสงค์ด้านหน้านะครับคือเข้าทางประตู2นะครับเท่านั้นแล้วก็ประตู1จะเป็นประตูที่ให้นักเรียนเดินเข้านะครับแล้วก็ดังที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนไปคืออาคารหลังใหม่นะครับเราจะเปิดใช้ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ นักเรียน อดใจรอนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกที่ บริเวณด้านหน้าเสาธง ปวดนั้นอาจจะยังไม่เรียบร้อยเนื่องจากยังมีการดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับในวันนี้ก็ มีเรื่องแจ้ง2เรื่องเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะครับ ที่มาดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดในวันเปิดภาคเรียน ขอขอบพระคุณคณะครูบุคลากรของเราทุกท่านนะครับ ที่ได้ดูแลความเรียบร้อยในการเข้าแถวหน้าเสาธงวันแรกในวันนี้ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนตลอดปีการศึกษาในวันพรุ่งนี้รองมีเซอร์ไพรส์นะครับหนึ่งอย่างที่หน้าประตูโรงเรียน เดี๋ยวใครมาโรงเรียนในวันพรุ่งนี้จะได้เห็นเซอร์ไพรส์นี้นะครับ โอเคครับ ในวันนี้พบปะเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ